ผมโดนดูดเงิน ในมือถือไปทุกวันตลอดระยะเวลา หก เดือน โดยที่ไม่รู้ตัว สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับผมวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ระหว่างที่เดินทางกลับอำนาจเจริญนะครับผม ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมเพิ่งรู้ตัวเมื่อ เอ่อวันก่อนกะว่าจะทำคลิปแต่ว่ายังไม่มีโอกาสนะครับ วันนี้ก็อยู่ระหว่างทางที่กลับบ้าน ตอนนี้ถึงถึงครึ่งทางแล้วครับ อีกประมาณ สอง ชั่วโมงก็จะถึงบ้าน แวะกินข้าวนิดหน่อย ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ เอฟ ซี ได้ทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ คิดว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยจะบอกได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็จะแก้ปัญหายังไง เผื่อว่าคนที่ ท่านรู้จัก จะได้ไม่มี จะได้ไม่โดนเหมือนผมนะครับผม แล้วก็ตัวท่านเองก็ต้องเช็คดู ตอนนี้เลยนะครับผมว่า เป็นอย่าง ผมหรือเปล่า ต้องรีบเช็ค แล้วก็แก้ไขปัญหาโดยด่วนนะครับ เรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อวันก่อนนะครับผมลองเช็คในระบบมือถือของผมเนี่ย มีค่าใช้จ่ายของการ ค่าโทรศัพท์เนี่ยเยอะสูงนะครับผม สูงเป็นพิเศษ ซึ่งผมจำได้ว่าผมเคยไปเปลี่ยนโปรโมชั่นของระบบโทรศัพท์ไปแล้ว จากเดิมผมเคยใช้โทรศัพท์รุ่นประมาณ พันกว่าบาทต่อเดือนนะผมพันกว่าบาทต่อเดือน ตอนนั้นผมก็รู้สึกว่า ใช้เป็นลักษณะของ Unlimited คือไม่จำกัดในหลาย ๆ อย่าง ก็เลยไม่ได้เช็คเลย จ่ายประมาณ พันสองร้อย ต่อเดือนมาเรื่อย ๆ จนมีช่วงหนึ่งผมได้ไปติดต่อที่ ศูนย์โทรศัพท์ แล้วก็บอกว่า พี่ผมช่วงนี้ไม่ได้ใช้แล้ว ผมมี คือผมมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ สาม เบอร์ เบอร์หนึ่งจะเป็น Unlimited นะครับผม เมื่อก่อนจะมี Unlimited อยู่ สาม เครื่อง แต่ช่วงหลังเนี่ยผมใช้ Wi-Fi ที่บ้าน ก็เลยใช้ Unlimited แค่เครื่องเดียว อีก สอง เครื่องก็จะเป็นโปรทั่วไป เพราะว่ามันต้องมีการเชื่อมโยงกับเลขที่บัญชีต่างๆ ต้องการ โอ ที พี ก็เลยยังคงเบอร์โทรศัพท์ไว้ ผมไปเปลี่ยนโปรให้เป็นโปรจาก หนึ่งพันสองร้อย ให้เหลือประมาณ สี่ร้อย บาท ก็จำได้ว่าเปลี่ยนไปแล้ว แต่ว่า ค่าโทรศัพท์ จะขึ้นประมาณที่ หนึ่งพันสองร้อย เหมือนเดิม ผมก็เอ๊ะ สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อก่อนไม่เคยเช็คเลยนะครับ ไม่เคยเช็คเลย แต่ว่ามามีเมื่อวานเนี่ย อยู่ดีๆก็ก็มานั่งเช็ค ว่า เอ้า จำได้ว่าไปเปลี่ยนโปรมาแล้ว ทำไมค่าโทรศัพท์ ที่เราเกิดขึ้นเนี่ยมันยังเป็น หนึ่งพันสองร้อย อยู่ดีนะผมก็เลยเข้าไปเช็คปรากฏว่าเงินของเราเนี่ย ถูกดูด จะเรียกว่าถูกดูดได้ไหมคือมีการจ่าย ไปโดยที่เราไม่รู้ตัวทุกวันนะผมผมก็ลองเช็คดู สรุปว่า เป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็นการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ เป็นแพ็กเกจเสริม นะครับจะมีข้อความที่ส่งมาที่บ้าน ที่มือถือทุกวันครับ ทุกเช้าแล้วก็ทุกเย็นผมไม่เคยเช็คเลยนะครับไม่เคยเช็คเลยคิดว่ามันเป็นบริการแบบว่าบริการฟรีส่งข้อความเข้ามาเป็นข้อความลักษณะเหมือนกับว่าเป็นดูดวง แต่เป็นดูดวงที่ข้อความที่แทบจะเรียกว่า ไร้สาระมาก เอฟ ซี ไร้สาระมาก ดูดวงอะไร เอฟ ซี มาบอกว่าท่านที่เกิดวันนั้นวันนี้วันวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์วันสมมติว่า วันนี้ตอนเช้าส่งมาท่านที่เกิดวันพฤหัส ท่านจะมีเงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย ผมก็นึกว่ามันเป็นคำอวยพรหรือว่าเป็นอะไรที่มันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับผม แล้วก็ส่งมาตอนเช้าหนึ่งครั้งตอนเย็นหนึ่งครั้ง ไม่เคยเช็คเลยนะครับไม่เคยเช็คเลยว่าตรงนี้มีค่าบริการสรุปว่า วันก่อนผมเข้าไปดูผมก็เข้าไปดูบิลว่าเอ๊ะ ทำไมค่าอะไรที่มันขึ้นมามากกว่าสี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทขึ้นมารวมๆกันไปนะครับตกจ่ายไปเป็นเป็นพันนะ เอฟ ซี เป็นพัน เอฟ ซี เพราะว่ามี การชาร์จค่าบริการ ดูดวงตรงนี้ที่เขาบอกว่าเป็นดูดวงแต่มันไม่ใช่ดูดวงเลยมันเป็นการส่งข้อความอะไรมาก็ไม่รู้นะครับทั้งตอนเช้าและก็ตอนเย็น ก็เข้าไปเช็คดู ผมก็ตกใจแล้วก็ เราไม่เคยสมัครบริการตรงนี้เลย ไม่เคยเลยนะ เอฟ ซี ก็เลยค้นในเน็ตดูเขาบอกว่าอาจจะมีการกดลิงก์บางอย่าง ทำให้เราสมัครโดยที่ไม่รู้ตัว มันเป็นการสมัครที่ มันง่ายเกินไป นะครับมันง่ายเกินไปไหมที่การสมัครของเราถ้าหากว่าเราอยากจะดูดวงเราก็ต้องบอกว่าเราเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร แล้วก็พศอะไรดวงที่ส่งมาน่ะมันต้องเป็นเป็นดวงที่เกี่ยวกับตัวเราใช่ไหม เอฟ ซี แต่นี่มันเป็นดวงที่สเปะสปะ ท่านที่เกิดวันนั้นวันนี้ท่านที่เกิดวันนี้ท่านจะมีโชคซึ่งวันที่ส่งข้อความเข้ามาน่ะไม่ได้เกี่ยวกับผมเลย ไม่ได้เกี่ยวกับผมเลยผมก็เลยเข้าไปเช็คดู ว่าบริการตรงนี้เนี่ยส่งข้อความตรงมาเนี่ยตรงมาเนี่ย ส่งข้อความเข้ามาตรงนี้เนี่ยสามารถจะยกเลิกได้ไหม ก็มีคนบ่นใน อินเทอร์เน็ตเยอะมากนะ เอฟ ซี มีเยอะมากผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนที่เป็น ติดตามผมอยู่และดูคลิปนี้อยู่ต้องลองเช็คดูนะว่ามีข้อความเกี่ยวกับเรื่องดวงเรื่องอะไร ข้อความของอะไรต่างๆเนี่ยส่งเข้ามาไหม ท้ายที่สุดนะครับท้ายที่สุดผมก็ได้วิธีแก้ เขาบอกว่ามันจะมีการ ยกเลิก การส่งข้อความลักษณะนี้ ผมมี มือถือเครื่องนั้นผมก็ลองใช้ดู มันสามารถยกเลิกได้ทั้งสองเครือข่ายนะครับ กดดอกจัน หนึ่งสามเจ็ด แล้วก็กดโทร มันง่ายมาก เอฟ ซี ในการแก้ไขตรงนี้ซึ่งผมไม่เคยรู้มาก่อนนะฮะไม่เคยรู้มาก่อนแค่กดดอกจันหนึ่งสามเจ็ด แล้วก็กดโทร พอกดโทรไปปุ๊บเขาจะบอกว่าเป็นฟรีบริการยกเลิก คำโฆษณาหรือว่าการดูดวงหรือว่าอะไรต่างๆบริการพวกนี้อัตโนมัติ พอผมกดไปปุ๊บ มันก็จะสแกนให้เลย พอสแกนเขาก็จะส่งมา ในข้อความที่เคยส่งดวงมาให้ผมนี่แหละ เขาบอกว่าให้ผมกดหมายเลขหมายเลขหนึ่งกดกดเข้าไป จะเป็นการยกเลิก ปรากฏว่า ผมยกเลิกไปเมื่อวันก่อนเมื่อวานนี้เนี่ยไม่มีข้อความส่งเข้ามา ทำผมลองเช็คดูว่าข้อความตรงนี้เนี่ยส่งหาผมตั้งแต่เมื่อไหร่ กันยาปีที่แล้ว กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา หกเดือนกว่า เอฟ ซี ที่ผมต้องเสียเงินทุกวันนะครับเสียเงินทุกวัน วันหนึ่งน่าจะประมาณสิบกว่าบาทนะครับสิบกว่าบาทที่ส่งข้อความเข้ามาเนี่ย เอ่อพอสิบกว่าบาทแล้วไม่พอนะ เอฟ ซี มันรวมกับค่าบริการแพ็กเกจหลักแพ็กเกจหลักเราสี่ร้อย ค่าบริการเสริมตัวนี้ สามสี่ร้อย บาทเป็นแปดเป็นแปดเก้าร้อย แล้วทีนี้เนี่ย ทางค่ายเขาก็จะมีการชาร์จภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยมันก็จะมี บวกกันไปก็เกือบพันนะครับผมแล้วก็มีค่าบริการจุกจิกนิดหน่อยก็ตกพันกว่าบาท นะครับ วันนี้ผมก็เลยมาเตือนเพื่อนๆนะครับเตือนเพื่อนๆเตือน เอฟ ซี ว่า มือถือลองกดตอนนี้เลยนะ เอฟ ซี ดอกจันหนึ่งสามเจ็ดแล้วก็กดโทร ถ้าท่านไม่ได้สมัครบริการ พวก ดูดวงหรือว่าข้อความอะไรต่างๆที่ให้ท่านเข้ามาเนี่ยให้กดยกเลิกไปเลยนะ เอฟ ซี กดยกเลิกไปเลยท่านอาจจะเคยสมัครโดยที่ไม่รู้ตัวบางทีเข้าอินเทอร์เน็ตเข้าตรงนั้นเข้าตรงนี้มันโผล่ขึ้นมา ผมก็ยังงงอยู่ตอนเนี้ยจนถึงผมนั่งอยู่ตรงนี้ผมยังงงว่าผมไปสมัครตอนไหนนะครับผมมันโผล่ขึ้นมาเอง แต่ผมดูที่โคตัวไอ ผมดูที่ขั้วหัวตอนเริ่มต้นที่บอกว่าผมสมัครเนี่ย เขาบอกว่าสามารถยกเลิกได้ตรงขึ้นต้นแต่มันมีข้อความที่สองเด้งขึ้นมาเหมือนเหมือนดันดันขึ้นมาใน เอฟ ซี ดันขึ้นมาว่าไม่ให้ไม่ให้เราเห็นข้อความในการ ที่บอกว่าค่าบริการเท่าไหร่แล้วสามารถที่จะยกยกเลิกโดยวิธีการไหนมันไม่บอกเรานะครับมันดันข้อความใหม่ขึ้นมาในวันนั้น ทำให้เราเผลอเหมือนกับว่าเออเราไม่รู้เรื่องแล้ววันนั้นถ้าหากว่าผมไม่ได้เอ่อ เปิดมือถือดู วันต่อมาก็มีข้อความใหม่เข้ามาเด้งเข้ามาผมก็ไม่รู้ว่าเอ้ยอันนี้มันต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วยเหรอหรือว่าอะไรก็ไม่ได้เช็คดู ผมจำได้นะไอ้เรื่องการเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของ เอส เอ็ม เอส เนี่ย เมื่อตอนที่ผมอยู่มหาลัยมันนานมากแล้ว เอฟ ซี นานมากตอนนั้นน่ะเคยมีคนบอกว่าสมัครอะไรพวกเนี้ยมันจะมีการเสียค่าบริการหลายบาทต่อครั้งอยู่ แต่ผมไม่คิดว่ามันจะยังอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ ก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องนี้นะครับผม ฝาก เอฟ ซี นะครับ ทุกค่ายลองดูกดดอกจันหนึ่งสามเจ็ดตอนนี้แล้วกดโทรไปเลย ว่าท่านได้มีการใช้บริการ ส่งข้อความ พวกโฆษณาอะไรต่างๆเหล่านี้ไหมมันมีค่าใช้จ่ายนะครับ รู้สึกค่ายนี้จะเสียประมาณ ห้าบาทต่อครั้ง ก็ เอาเป็นว่า ไม่โทษค่ายมือถือแล้วกันนะผมเพราะว่าเขาให้เรายกเลิกได้ง่ายมากนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราต้องใส่ใจในการ ดูข้อความด้วย ก็โอเคเสียแล้วก็เสียไปนำมาเตือนภัย เอฟ ซี นะผมบางคนบางทีอาจจะลืมกดไปโดยไม่รู้ตัวนะครับสำหรับคลิปนี้ MAYDAY STORY สวัสดีนะครับเดี๋ยวผมต้องเดินทางไปที่อำนาจเจริญต่อสวัสดีครับ